สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ช่วยอ่าสวัสดีครับ ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมซาผม saroj ครับ สาโรจน์คมคำครับ
นะ
อยู่
คมขำ
อยู่อยู่อยู่บางระจันไม้ดัดครับ
หมายดัดบางระจันตอนนี้มีอาชีพ
ครับ ทำไร่แตงครับ
ทำไร่แตงนะครับ นี่คือไร่แตงของคุณสาโรจน์นะครับ
ครับ
ทำมากี่ปีแล้วครับ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรก
เกิดอะไรขึ้นครับ เห็นได้ข่าวว่าไร่แตงของคุณสาโรจน์รอดแค่แปลงเดียว หรือว่า
ส่วนมากเขาจะเป็นพวกไวไวรัสลงกัน
ไวรัสลง
ไวไวรัสลง แล้วตอนนี้ผมใช้น้ำหมักมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม ใช้น้ำหมักอะไรเอ่ย
ไอ้น้ำหมัก
BeztDM นะ
อะไร
BeztDM
เมดอีเอ็มอะไรเนี่ย
Base อี เอ็มอ๋อ
ครับที่ไร้กากน้ำตาล ไม่ไม่ใช้กากน้ำตาลนะ
อืม
ใช้หมักโดยธรรมชาติไปเลย
ก็ ทำไร่แตงครั้งแรกแล้วก็ใช้
ครับ
BeztDM ครั้งแรกรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ครับ รู้สึกดีครับ ก็ ยอดของผมผมเก็บมาได้ ยี่สิบกว่าวันก็ยอดยังเดินอยู่
อืมปกติอายุมันเท่าไหร่
ยังเดิน ปกติส่วน ปกติก็เดือนเดียวก็เก็บฉากกันแล้ว
อืม
สิบเจ็ดสิบแปดวันนี่เขาก็ถอนทิ้ง
ครับ
ครับแต่ของผมนี่คิดว่าได้เดือนกว่า เพราะว่าโล่งลูกมันยังเดินอยู่ ยอดก็ยังยาวอยู่อะ
อ่าไม่ฉีดยาเลยฮะนี่ผมไม่
เนี่ยดูยอด ยอดผมยังเดินอยู่ ตอนนี้ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองวันก็ยังเดินเรื่อยๆ ก็ยังมีดอกออกเลย
อืม
จะเก็บได้อยู่ประมาณสี่ร้อยโลยืนพื้น
โอ้ แล้ว แล้วรายได้เป็นไงครับ
รายได้ตอนนี้ราคามันไม่นิ่งไง ราคาก็
แต่ถือว่าทำให้เราอยู่ได้
อยู่ได้ เพราะ
ให้เราเดิน
ลดเคมีลดยาไวรัสอะไรต่ออะไรไวรัสรากแก้รากเน่าโคนเน่าก็ไม่เป็น
แต่ก่อนทำอะไรฮะ อาชีพ
อาชีพทำนา
ทำนา
ครับลอง
ยังทำอยู่ไหม
ตอนนี้หยุด คิดมาทำแตงหมดแล้ว
อืม
ทำแตงทำตัวอื่น
ดีกว่า
ดีกว่า
ไม่เหนื่อยด้วย เหนื่อยน้อยกว่า
ครับโอ้เหนื่อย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 มาก
เหนื่อยเหมือนกัน เหนื่อยมากกว่า
เหนื่อย เหนื่อยมากกว่าข้าวมันยุ่งมันยุบยิบอะทุนมันสูงแล้วมันยุบยิบงานมันต้องอยู่กับมันจริง
เหรอ แต่มันมันขายตลอด
ๆครับมีมีรายได้เดือนเดียวเราแก้ตัวได้
อ๋อ
ถ้าพลาดไปก็
อืม แต่ข้าวนี่ปีละครั้ง สองครั้ง
ปีปีสองครั้งสองครั้งถ้าพลาดไปก็สี่เดือน
อืม สี่เดือนต้องรอเลย
แต่แตงนี่มันแค่เดือนเดียว
เอ่อ อันนี้พูดง่ายๆเสี่ยงน้อยกว่า
สองสองเดือนละแก้ ครับ
โอเค
เปอร์เซ็นต์เสี่ยง มันแก้มือได้ไวถ้ามันพลาดอะ
อืม
พลาดถ้าราคาดีๆก็รวย
มีอะไรอยากแนะนำ คนอื่นไหมที่ทำคล้ายๆกัน
อ๋อก็อยาก
ไอ้เรื่อง BeztDM เนี่ย เป็นไงหลังจากใช้แล้ว
อ๋อ อ๋อ ก็อยากจะให้เพื่อนเกษตรกรด้วยกันเนี่ยลองมาใช้ดู
โรงงานเนี่ย
มันแบบว่าไวรัสไม่เป็นแล้วก็รากเน่าโคนเน่า มัน
มันจะเหลือ
มันก็ป้องกันไปได้
กระดูก
และยาก็ใช้น้อยเคมีใช้น้อยมาก ผมจะใช้แค่เซฟวิน ไอ้ฆ่าเต่าอย่างเดียวหนอนก็ไม่กวน
แล้วอัด
อืม
หนอนหนอนจะไม่ค่อยกวนส่วนมากจะมีเต่าเต่าก็เป็นเรื่องธรรมดาใช้
การทำให้
เต็มที่กับเซฟวินแล้วก็ปุ๋ยก็ใช้น้อย ผมใช้แค่
แล้วก็ใช้
ยี่สิบห้าโลตั้งแต่ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยนะ ยี่สิบห้าโลนอกนั้นผมก็ใช้อินทรีย์หมดอินทรีย์รองพื้นแล้วก็ใช้ไอ้น้ำหมักที่ไม่ใช้กากน้ำตาล
อืม
เพราะถ้าใช้กากน้ำตาลมันจะเป็นแบบเชื้อรา ถึงปล่อยไปก็ราใต้ดินมันก็มีไง
อืม
แต่ตัวนี้มันไม่มีกากน้ำตาลเป็นสื่อ
ที่ทำให้
ส่วนมากก็จะกลัวกัน
ต้นใบ
แต่ตัวนี้มันก็ยังดีอะ
โอเค
ลงลูกก็โอเค มัน ลูกก็สวย ลูกมันแตงข้อก็น้อย แล้วก็ได้น้ำหนักดี
โอเคครับขอบคุณมาก